สวัสดีค่ะเด็กๆเราเคยใช้กอบสิบในการหาผลบวกมาแล้ววันนี้เราจะมาใช้กอบสิบในการหาผลลบกันค่ะมีลูกป่องอยู่ทั้งหมด1,2,3,4,5,6,7,8,9มีลูกป่องอยู่ทั้งหมด9ลูกนะคะและปลาไป แตกไปหนึ่งสองสามสี่ลูกลูกโป่งแตกไปสี่ลูกจะเหลือลูกโป่งหนึ่งสองสามสี่ห้านักแสดงว่าเมื่อเรามีลูกโป่งอยู่ทั้งหมดเก้าลูกและเราปาแตกใบทั้งหมดสี่ลูกเราจะเหลือลูกโป่งทั้งหมดห้าลูกนั่นเองค่ะ หลังจากนี้ครูขอแนะนำให้เด็กๆนำลูกโป่งมาใส่ในกรอบสิบค่ะในกรอบสิบนี้นะคะเราจะมีลูกโป่งอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าวงกลมทั้งเก้าอันนะคะแสดงถึงจำนวนลูกโป่งเก้าลูกค่ะถ้าเราทำแตกไป ให้เราขีดกากระบาดนะคะทับลงไปหนึ่งสองสามสี่ลูกโป่งแตกไปทั้งหมดสี่ใบเราสามารถนับลูกโป่งที่เหลือได้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือลูกโป่งอยู่ทั้งหมดห้าลูก เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้9ลบกับ4เท่ากับ5นั่นเองค่ะคือมีลูกโป่งทั้งหมด9ลูกทำแตกไป4ลูกเหลือลูกโป่งที่ยังไม่แตกอยู่5ลูกนั่นเองค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ มีพินโบลิ่งอยู่สิบอันล้มไปห้าอันเหลือพินโบลิ่งที่ยังไม่ล้มห้าอันเราสามารถเขียนกรอบสิบได้ดังตัวอย่างตามภาพนี้นะคะและให้เด็กๆนะคะกากบาทจะนวนที่ล้มไปนั่นก็คือห้าอันนั่นเองค่ะจะเหลือพินโบลิ่งที่ยังไม่ล้มอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าอันนั้นเองค่ะเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่าสิบลบห้าเท่ากับห้านั่นเองค่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้เราสามารถหาผลลบได้โดยการใช้กรอบสิบนะคะเด็กๆเรามาทบทวนความรู้โดยการทำแบบฝหัดหน้า8 4ดถึงแปกันค่ะ